สวัสดีครับ วันนี้มาสอนทำโมเดลด้วย AI ที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้นะครับ อันดับแรกเราต้องไปโหลดแอป Gemini จาก Play Store หรือ App Store มาก่อนนะครับ ตัวนี้ครับ โหลดเสร็จแล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับผมเข้ามาในแอปแล้วก็กดเครื่องหมายบวกครับ แล้วก็เลือกรูปได้เลยครับ เราใช้รูปเต็มตัวจะดีกว่า จะได้สมจริง พอเลือกรูปได้แล้ว เราก็ไปเอา prompt มาครับเนี่ย prompt เดี๋ยวผมใส่ไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับ คัดลอกมา เอาไปแปะไว้ที่ไหนก่อนก็ได้ ในไลน์ก็ได้ครับ เสร็จปุ๊บก็ไปใส่ในช่อง prompt แล้วใส่เสร็จแล้วก็ลูกศรทางขวาครับ เราก็ตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วกดส่งไปได้เลยครับ พอกดส่งแล้วระบบก็จะคำนวณและประมวลผลให้ รอสักครู่ครับ 2-3 นาทีไม่เกินนั้นครับ มันก็จะหมุนจนกว่ามันจะหยุดครับพอมันหยุดแล้วเราก็เลื่อนลงไปดูครับนี่ครับโมเดลที่เราได้ ตอนแรกมันยังไม่ชัดนะครับ เราต้องดาวน์โหลดลงมาก่อนครับ ด้านบนครับลูกศรดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เราก็เปิดดูได้เลยครับ โอ้อย่างเท่อะหล่อกว่าตัวจริงอีก นี่ครับจัดไปครับ ไปลองทำกันดู บาย